สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศทุกคนนะครับ เจอกันอีกครั้งสำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเรียนออนไลน์อยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ยังอยู่ที่หน่วยเรื่อง At the Weekend นะครับ ก็คือ กิจกรรมในวันสุดสัปดาห์นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนจะเรียนในหนังสือเรียนนะครับ Smart English เล่มนี้นะครับ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเตรียมพร้อมเลยนะครับ เนื้อหาในวันนี้เรียนในเล่มนี้นะครับ แล้วก็มีแบบฝึกหัด ในเล่มนี้ด้วยนะครับ มีแบบฝึกหัดในเล่มนี้ ซึ่งนักเรียนสามารถทำได้แน่นอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดู ทบทวนนะครับ ทบทวนกิจกรรม ที่ว่า activity activity in the past นะครับ ก็คือกิจกรรมที่ ทำในอดีตนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ number one นะตรงนี้ watch a movie นะครับ คือ ดูหนังนั่นเอง watch a movie อ่า watch ตัวสีขาวตัวนี้ก็คือแปลว่าดูนั่นเองนะครับ แล้วก็คำว่า a movie ก็คือ หนังนั่นเองก็คือดูหนังข้อต่อไปนะครับ number two นะ has a piano lesson has a piano lesson นะครับ ก็คือมีเรียนเปียโนนั่นเองนะ has a piano lesson มีเรียนเปียโนนะครับ ข้อต่อไปนะครับ number three went shopping went shopping อันนี้ก็คือไปซื้อของนั่นเอง went went ตัวนี้ก็คือเป็นกริยาช่องที่สองนะครับมาจากคำว่า go นั่นเอง went shopping ก็ไปซื้อของข้อต่อไปนะครับ number four play a board game play a board game play a board game ก็แปลว่าเล่นเกมกระดานนะครับ play a board game play เกตว่าคำว่า play ตัวนี้มีการเติม ed เข้าไปท้ายคำตรงนี้นะครับ คือเป็นกริยาช่องที่สองนั่นเอง play a board game ก็คือเล่นเกมกระดาน ไป number five number five ก็คือ went out for dinner went out for dinner อันนี้แปลว่าออกไปทานอาหารเย็นนะครับ went อันนี้ก็คือมาจากคำว่า go เมื่อกี้นั่นเอง went went out ก็คือออกไปทานอาหารเย็นนั่นเอง went out for dinner ครับ number six number six ก็คือ stay at home stay at home stay at home ก็คืออยู่บ้านนะครับ stay at home อยู่บ้าน number seven play game online play game online นะครับ เล่นเกมออนไลน์นั่นเอง Play games online เล่นเกมออนไลน์นะครับ Number eight went to the temple. Went to the temple อันนี้แปลว่าไปวัดนะครับ Went to the temple ไป number nine number nine นะครับ Visit my grandparents. Visit my grandparents ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของฉันนะครับ อันนี้ครูทบทวนนะครับ Visit my grandparents ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของฉันนะครับ ต่อไป number ten number ten ก็คือ went for a bike ride นะครับ Went for a bike ride. Went for a bike ride อันนี้แปลว่าไปปั่นจักรยานนั่นเอง ไป number eleven นะครับ eleven Did my homework. Did my homework อันนี้แปลว่าทำการบ้านของฉัน Did นะครับเป็นช่องที่สองนะครับ ถ้าถ้าช่องแรกก็คือคำว่า do นั่นเองนะครับช่องที่สองก็ใช้คำว่า did นะครับ Did my homework ทำการบ้านของฉัน ต่อไป number twelve twelve นะครับ play football. Play football อันนี้แปลว่าเล่นฟุตบอลนั่นเองนะครับ อันนี้นักเรียนให้นักเรียนลองหยุดนะครับ กดหยุดวิดีโอแล้วก็ลองฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่านโอเคต่อไปนะครับ ในวันนี้นะครับแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำส่งนะครับทำส่งนะครับ มีสองหน้าด้วยกันนะครับ ก็คือหน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีตัวอย่างให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะครับ นักเรียนดูวิดีโอแล้วก็ฝึกทำนะครับทำได้แน่นอนนะครับ มีสองหน้าด้วยกัน นักเรียนก็ถ่ายสองหน้านี้นะครับ หน้าที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวครูจะมาให้นักเรียนดูวิธีการทำในแต่ละข้อนะครับ มันมีอยู่มีข้อ A นะครับ ข้อ A ข้อ B ข้อ A เนี่ยมีอยู่ สิบสอง นะครับ สิบสอง ข้อ อันนี้เป็นการจับจับคู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายต่อไปนะครับ มีข้อ A มีข้อ B ข้อ B นี่จะมีมีอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีข้อ C ข้อ C นะครับ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ แล้วก็มีข้อ D อันนี้ก็คือเขียนประโยคจากรูปภาพนั่นเอง เดี๋ยวมาดูวิธีการทำข้อ A กันก่อนนะครับ ข้อ A นะครับ นี่นะ ข้อ A นักเรียนเปิดตามครูไปเลยนะครับ ก็คือดูวิดีโอจบก็คืองานก็เสร็จเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมีงานค้างนะครับ ไม่ต้องมีงานค้าง พอดูวิดีโอครูจบ นักเรียนก็สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งครูได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการทำข้อ A นะครับ หน้าที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบหก ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูข้อหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนคำแปลด้วยนะ เขียนคำแปลต่อข้างหลังตรงนี้เลย เดี๋ยวครูมีให้ให้ดูนะครับข้อหนึ่งอ่านว่าอะไรครับ watch ใช่ไหม watch watch แปลว่าดูนะครับ ข้อที่สอง play play แปลว่าเล่นใช่ไหม คือจะต้องเอาตัวเลขทางนี้นะครับ ตัวเลขทางนี้มาใส่ในช่องว่างด้านนี้ ซึ่งต้องเป็นข้อความที่สัมพันธ์กันก็คือข้อความที่มันต่อกัน เมื่อต่อกันแล้วเอาตัวเลขมาใส่แล้วก็ต้องเป็นประโยคที่เป็นไงมีความหมายนะครับ มีความหมายโอเคต่อไปข้อสามนะแปลว่า has ใช่ไหม has has แปลว่ามีใช่ไหมข้อสี่ went to went แปลว่าอะไรเมื่อกี้ went แปลว่าไปใช่ไหมข้อที่ห้า went เหมือนกันนะไป ข้อที่หก visit visit นะ visit นี่ก็คือไปไปเยี่ยมนั่นเอง ฝั่งนี้จะเป็นคำกริยาทั้งหมดนะครับฝั่งนี้จะเป็นคำกริยาทั้งหมดนะ ก็คือคำกริยาที่เป็นช่องที่สองนั่นเอง ต่อไปข้อที่เจ็ดนะ play แปลว่าเล่นใช่ไหมข้อที่แปด went for นะ went for went ก็แปลว่าไปนั่นแหละนะ went for ข้อที่เก้า went out นะ went out อันนี้ก็คือออกไปนะ went out ก็คือคำว่า go นั่นเอง แต่ว่านี่เป็นช่องที่สองก็คือคำ went ข้อที่สิบนะ ข้อที่สิบก็คือคำว่า did นั่นเอง did ที่แปลไปแล้ว did แปลว่าทำใช่ไหม ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะ stay stay ตัวนี้นะครับ แปลว่าอยู่อาศัยนะ stay แปลว่าอยู่อาศัย ข้อที่สิบสอง play แปลว่าเล่นนะ play แปลว่าเล่น ทีนี้วิธีการทำนะ วิธีการทำก็คือต้องเอาตัวเลขตรงนี้มาเขียนในช่องว่างนะทั้งทั้งสิบ สิบสองข้อตรงเนี้ย อันนี้มาดูอันนี้ก่อน the temple the temple แปลว่าอะไร วัดใช่ไหม for dinner แปลว่าอาหาร อาหารเย็น a board game แปลว่าอะไร เกมกระดาน my grandparents my grandparents ก็ปู่ย่าตายายของฉันใช่ไหม football football ก็แปลว่ากีฬาฟุตบอลใช่ไหมอ่ะ movie movie ก็คือหนังนะดูหนังอ่ะ piano lesson piano lesson ก็คือมีเรียนบทเรียน lesson บทเรียน piano ก็มีเรียนเปียโนนั่นเอง at home ก็คือที่บ้าน เกมออนไลน์ เกมออนไลน์ก็คือตามตัวเลยก็คือเกมออนไลน์นะ shopping shopping ก็คือซื้อของแล้วไปช้อปปิ้งนั่นเองอ่ะ bike ride bike ride ก็คือไปขี่จักรยานแล้วไปปั่นจักรยานนะครับ my homework ก็คือการบ้าน การบ้านของฉันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูคำแปล นะเดี๋ยวดูคำแปลนะ อันนี้ครูแปลไปแล้ว สีดำๆตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในหนังสือเลย เขียนต่อข้างหลังตรงสีเขียวตรงนี้เลยนะ เขียนต่อลงไปทุกข้อเลยนะที่ครูเนี่ยตั้งแต่คำว่าดูหนังเล่นเกมกระดาน มีเรียนเปียโน ไปวัด ไปซื้อของไปเยี่ยมปู่ย่าตายาย เล่นเกมออนไลน์ ไปขี่จักรยาน ออกไปทานอาหารเย็นทำการบ้านของฉันอยู่บ้านเล่นฟุตบอลเนี่ย ให้เรียนเขียนต่อไปข้างหลังตรงนี้เลย ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่หรอกเขียนตัวเล็กๆลงไปนะครับ ทีนี้ ข้อหนึ่งนะเลขหนึ่งตรงนี้จะไปใส่จะไปใส่ในช่องว่างช่องไหน นักเรียนดูดิ อันนี้มีคำว่า watch อยู่ใช่ไหม watch ดูเนี่ยครูทำไปแล้ว watch ดูหนัง เมื่อกี้ครูก็แปลฝั่งนี้ไปแล้ว ข้อไหนที่จะต้องเอาเลขหนึ่งมาใส่นะช่องว่างตรงเนี้ย เลขหนึ่งจะต้องมาใส่อันไหน รู้ไหม watch อะไร watch ก็ต้องคู่กับอะไร watch a movie ใช่ไหม watch a movie เห็นไหมเลขหนึ่งก็จะมาใส่ในช่องนี้ อันนี้คือให้นักเรียนเขียนลงไปตรงนี้ watch a movie ก็คือดูหนังนั่นเอง ต่อไปข้อสองอ่านักเรียนดูตามนักเรียนทำได้แน่นอนนะครับ เขียนไม่ต้องโยงเส้นนะ ไม่ต้องโยงเส้นให้นักเรียนเอาตัวเลขมาเขียนเติมลงไปในช่องว่างตรงนี้ ข้อ A เนี่ยที่ต้องทำก็คือเขียนคำคำภาษาไทยลงไปข้างหลังตรงนี้ เขียนด้วยนะ เดี๋ยวครูจะตรวจนะ แล้วก็เขียนลงไปทุกข้อเลยจนถึงทั้ง สิบสอง ข้อตรงนี้ จากนั้นก็ทำไงให้ดูว่าแต่ละในช่องว่างเนี่ยต้องเติมอะไร อย่างข้อหนึ่งเนี่ย ก็คือข้อหนึ่ง watch ก็ต้องมาคู่กับอันนี้ watch a movie ต่อไปข้อสอง ข้อสองคือคือคำว่า play ใช่ไหม play play ก็ต้องมาเติมกับว่าอะไร a board game play a board game ต่อไปนะครูจะไปเร็วๆนะนักเรียนเดี๋ยวเวลามันจะยาว ต่อไปข้อสาม has นะ has has ก็ต้องมาคู่อันนี้ has a piano lesson has a piano lesson ไปข้อสี่ สี่ went to the temple went to the temple นะคำแปลเนี่ยครูแปลให้แล้วคำแปลก็คืออันนี้นั่นเองก็คืออะไร went to the temple ก็คือแปลว่าอะไร ไปวัดใช่ไหมเนี่ยครูแปลให้แล้ว ต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าข้อที่ห้าก็เติม went shopping นั่นเอง went shopping ตรงนี้นักเรียนต้องดูให้ดีนะนะเขียนให้ตรงตามนี้เลยนะตามนี้เลย ต่อไปข้อที่หกข้อที่หกก็คือคำว่า visit ใช่ไหม visit my grandparent ข้อหกก็เติมในช่องนี้โอเคต่อไป ข้อที่เจ็ด play play ก็อะไร เกมออนไลน์ play เกมออนไลน์ นะ play game ออนไลน์ต่อไปข้อที่ แปด went for went for ข้อที่ แปด ตัวนี้ก็มาเติมอันนี้ went for a bike ride went for a bike ride นะ แปด เติมตรงนี้ ต่อไปข้อที่ เก้า ข้อที่ เก้า went out ใช่ไหม went out ไปเติมข้อไหน went out for dinner ใช่ไหม went out for dinner ก็คือออกไปทานอาหารเย็นนั่นเอง ต่อไปข้อ สิบ did ใช่ไหม did ก็ต้องทำอะไร did my homework ต่อเลข สิบ ก็เติมตรงนี้ ข้อ สิบ ก็ต้องมาต่อกันตรงนี้ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด มีคำว่า stay ใช่ไหม stay อะไร เหลือ สอง ข้อแล้ว stay at home ใช่ไหม stay at home แปลว่าอะไร อยู่บ้าน นี่เลย ข้อ สิบเอ็ด เติมตรงนี้ ข้อสุดท้ายข้อ สิบสอง play สังเกตว่าคำว่า play เนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม นะ มี สาม ที่แต่เติม เติมคนละข้อกันนะ ข้อ สิบสองคำว่า play เนี่ยคำว่า play play football ใช่ไหม play football ก็มาเติมตรงนี้ โอเค เห็นไหมเรียบร้อยเลย สิบสอง ข้อพอนักเรียนเติมเสร็จก็เป็นไง ฝึกอ่านนะ ฝึกอ่านอย่างเช่นกันแหละ watch watch อะไร watch a movie play อะไร play a board game โอเค หน้านี้นะ เรียบร้อยหน้านี้ นักเรียนดูไม่ทันนักเรียนก็กดหยุดนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวเลขเนี่ยเติมลงไปในช่องไหน อย่าลืมว่าต้องเขียนตรงนี้ด้วยนะ มีนักเรียนหลายคนไม่เขียนเดี๋ยวครูจะส่งให้กลับไปทำใหม่นะครับ ครูจะให้แก้ใหม่ เพราะว่านักเรียนจะเติมตัวเลขลงไปเฉยๆแต่นักเรียนไม่รู้ความหมายก็ไม่มีประโยชน์นะ นักเรียนก็เขียนตรงนี้ก่อนนะครับ เขียนเสร็จแล้วก็เขียนคำแปลแต่ละข้อตรงนี้ก่อน แล้วก็จากนั้นก็เติมตัวเลขลงไปในช่องว่าง แล้วก็ฝึกอ่าน อ่านได้แล้วก็ต่อไปต้องรู้ความหมายด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนี้ อันนี้หน้ายี่สิบหกนะ ข้อ A ต่อไปหน้าต่อไป ข้อ B ข้อ B ก็บอกว่าอะไร Find the mistakes นะ Find the mistake in each sentence and correct it คำแปล คำแปลก็คือให้หาส่วนที่ผิดในในแต่ละประโยคเนี่ย each sentence sentence แปลว่าประโยค and correct it แล้วก็ทำให้มันถูกต้อง อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง ข้อหนึ่งมีคำว่า I มี I went to shopping on Sunday ใช่ไหมนะที่ที่ถูกมันต้องเป็นยังไง ที่ถูกมันก็คือ I went shopping on Saturday อ่ะเมื่อกี้เป็นเป็น Saturday นะ Saturday ให้นักเรียนเขียนลงไป อันนี้จะมีวันนี้จะมีเขียนเยอะหน่อยนะ ให้นักเรียนค่อยๆทำนะ ค่อยๆเขียน มีคำว่า I went shopping on Saturday นะคำแปลคำแปลให้นักเรียนเขียนลงไปด้วยนะครูให้เขียนลงไปตรงนี้เลยคำแปลเขียนใต้เส้นตรงเนี้ย ในหนังสือของนักเรียนอ่ะจะมีเส้นใช่ไหมตรงนี้คือที่ที่นักเรียนต้องเขียนลงไป ตรงนี้คือต้องเขียนอะไรคำแปลลงไปตัวสีแดงเนี่ย นักเรียนต้องเขียนลงไปด้วยนะเขียนได้ก็ต้องแปลด้วยได้ด้วยนะข้อหนึ่งเนี่ยแปลว่าอะไรฉันไปซื้อของเมื่อวันเสาร์นะคำคำอ่านก็คือ I went shopping on Saturday ต่อไป ข้อที่สองมีคำว่า I stay in in home on Saturday ข้อที่ถูกต้องเป็นยังไงนะข้อที่ถูกก็คือ I stay at home on Saturday นะ I stay at home on Saturday ให้นักเรียนเขียนอันนี้ลงไปเลยนะครับ ตัวสีน้ำเงินตรงนี้เขียนลงไปในช่องว่างนะ I stay at home on Saturday เขียนตรงนี้เสร็จ ก็ต้องเขียนคำคำแปลลงไปด้วยนะเขียนคำแปลลงไปด้วย ฉันอยู่บ้านในวันเสาร์นะฉันอยู่บ้านในวันเสาร์ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่แต่เขียนให้เป็นไง อ่านรู้เรื่องนะ ต่อไปข้อสาม I went to temple on Sunday ที่ถูกต้องเป็นยังไง I went to the temple on Sunday นะ I went to the temple on Sunday อันนี้คือที่ถูกนะ ตัวสีน้ำเงินคือตัวที่นักเรียนต้องเขียนลงไปในเส้นนะช่องว่างนะครับ แล้วก็เขียนคำแปลลงไปใต้เส้นลงไปด้วยนะครับ ฉันไปวัดเมื่อวันอาทิตย์ ต่อไปนะครับ ข้อสี่ ถ้านักเรียนดูไม่ทันนักเรียนก็กดดูกดหยุดวิดีโอนะครับ แล้วก็เขียนลงไปในหนังสือนะครับ ต่อไปข้อสี่ I went for a ride bike ใช่ไหม ride bike on Sunday Sunday I went for ride bike on Sunday ข้อนี้มีข้อผิดอยู่แล้วใช่ไหมมีใครรู้มั่งตรงไหนอ่ะดูข้อที่ผิดก็คือ I ข้อที่ต้องเขียนให้ถูกก็คือ I went for a bike ride on Sunday สังเกตไหมตรงนี้มันเป็นไง สลับที่กันนะครับ ก็คือเขียนให้มันถูกนั่นเอง I went for a bike ride on Sunday แล้วก็เขียนคำแปลลงไปด้วยนะคำแปลลงไปด้วย ต่อไปข้อที่ห้า I have a piano lesson last weekend. I have a piano lesson last weekend. ผิดตรงไหน ตรงนี้ต้องมีต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า has นะ has I has a piano lesson last weekend เนี่ยที่ที่ที่ถูกเนี่ยครูทำไปแล้วนะที่ที่ถูกเนี่ยก็คือต้องเป็น has นั่นเอง เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เป็น has I has a piano lesson last weekend แปลว่าฉันมีเรียนเปียโนเมื่อเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โอเค อันนี้คือของข้อ B นะ ข้อ B เรียบร้อยแล้วนะ ข้อ B เสร็จเรียบร้อยนะเรียนดูไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็เขียนลงไปในในในช่องว่างนะครับ แล้วคำคำคำแปลตรงนี้ก็ต้องเขียนไปได้ ต่อไปมาดูข้อ สี่ ข้อ สี่เขาให้ทำยังไง ข้อ สี่ วันนี้มีเขียนเยอะนะ ให้นักเรียนค่อยๆเขียนนะครับ ค่อยๆทำนะไม่ใช่เขียนให้มันเป็นตัวภาษาอังกฤษด้วยนะ ของใครเขียนไม่เรียบร้อยนะครูจะบอกว่าให้กลับไปแก้ใหม่นะครับ กลับไปแก้ใหม่ ฝึกเขียนให้มันเป็นตัวเรียบร้อยนะครับ ข้อ สี่ บอกว่า unscramble the words to make question. Unscramble the words to make question บอกว่าเรียงคำต่อไปเนี้ยคำพวกนี้มันคืออยู่สลับที่ทั้งหมดเลยนะ อยู่คำสลับที่กันหมด ก็บอกว่าให้เรียงคำต่อไปเนี้ยให้ถูกต้องเพื่อทำเป็นอะไร make question ก็คือทำให้เป็นคำถามนั่นเองทำให้เป็นคำถามโอเค มาดูข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะครูเฉลยให้แล้วเนี่ย What did she do on Saturday? What did she do on Saturday? อันนี้คือที่ถูกที่นักเรียนต้องเขียนลงไปในช่องว่างนะครับ What did she do on Saturday นะครับ เธอทำอะไรในวันเสาร์ อันนี้ก็คือต้องเขียนลงไปด้วยนะ เธอทำอะไรในวันเสาร์ อันนี้คือเขียนตรงเส้น สีน้ำเงินเนี่ยเขียนลงไปตรงเส้น สีแดงใช่ไหมสีแดงก็เราเขียนลงไปใต้เส้นตรงนี้ เขียนลงไปใต้เส้นตรงนี้เป็นคำแปล โอเค ต่อไปข้อสอง ข้อสองก็เขียนใหม่ มันมีคำว่า Sunday มีคำว่า watch มีคำว่า do มีคำว่า did มีคำว่า he ใช่ไหมมีคำว่า on ใช่ไหมให้มาเรียงใหม่เป็นประโยคให้เป็นคำถามก็คือ what did he do on Sunday? What did he do on Sunday? เขาทำอะไรในวันอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมเรียงเป็นประโยคก็จะมีความหมายแบบนี้นะ นี่คือคำมันสลับที่กันอยู่ก็มาเรียงใหม่ What did he do on Sunday? เขาทำอะไรในวันอาทิตย์ ต่อไปข้อสามนะข้อ สาม มีคำว่า weekend มีคำว่า at มีคำว่า day มีคำว่า do มีคำว่า watch มีคำว่า the มีคำว่า this แล้วก็มีเครื่องหมาย question mark อันนี้สังเกตไหมจบประโยคจะต้องมีอะไร Question mark ด้วยนะ อย่าลืมนะ เนี่ย มี question mark ทุกข้อเลย อ่า ให้นักเรียนเขียนลงไปเลย ก็คือ what did they do at the weekend? What อย่าลืมดูด้วยนะว่าเขียนครบหรือเปล่านะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องมีช่องว่างใช่ไหมไม่ใช่ช่องว่างมันบรรทัดที่เขาให้มาเขียนพอแน่นอนนะ บรรทัดที่เขาให้มาเขียนพอแน่นอน ครูดูแล้วนะในหนังสือเรียน นักเรียนก็ต้องมีช่องว่างตรงนี้ด้วย แต่ละคำเนี่ยเห็นไหมมีช่องไฟด้วย มีช่องว่างแต่ละคำตรงนี้เราก็จบด้วยเครื่องหมาย question mark สีน้ำเงินเนี่ยเขียนลงไปเลยนะในในเส้นบรรทัด สีแดงก็เขียนลงไปเลยใต้เส้นบรรทัดนะ โอเค ข้อ C มี สาม ข้อใช่ไหมข้อ C มี สาม ข้อ ต่อไปข้อ D จะจบแล้วนะจะงานวันนี้นะครับมี A B C D ใช่ไหม A B C D A B C D A B C D นะที่นักเรียนจะต้องทำส่งนะมี สอง หน้า อันนี้คือหน้าเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมมาดูรูปภาพก็บอกข้อ D ก็บอกว่าอะไร Look at the pictures and write the activities. Look at the picture ก็แปลว่าอะไร ดูที่รูปภาพนะเขาบอกว่าดูที่รูปภาพ and write the activity แล้วก็ทำไง activity แปลว่ากิจกรรม แล้วก็เขียนกิจกรรมให้ตรงกับรูปภาพเนี่ยอ่ะเขียนลงไปในเส้นตรงเนี้ย เขียนลงไปในเส้นตรงเนี้ย มีสามมีสามข้อด้วยกัน one one two three ใช่ไหมมีเขามีคำขึ้นต้นมาให้แล้ว มีคำว่า she มีคำว่า he มีคำว่า they ใช่ไหมแล้วก็มีจุดมาให้แล้วด้วยนะ เราไม่ต้องใส่จุด เราเขียนลงไปอย่างเดียว อ่ะ มาดูข้อหนึ่งข้อหนึ่งที่ต้องเขียนลงไปนะก็คือคำว่า play football นั่นเอง play football อันนี้เขียนสีน้ำเงินเนี่ยเขียนลงไปตรงเส้น สีแดงเขียนลงไปใต้เส้นนะใต้เส้น เธอเล่นฟุตบอลนั่นเองคำแปลต่อไปข้อสองอะไรอันนี้เขาทำอะไร เล่นเปียโนใช่ไหมแต่ใช้คำว่า he ใช่ไหมขอผู้ชายใช่ไหม He has a piano lesson. Has a piano lesson นะก็เขียนลงไปในช่องว่างตรงนี้ เขามีเรียนเปียโนใช่ไหมต่อไปข้อ สาม มีคำว่า they they ก็ใช้แทนกับเป็นไง มีมากกว่าหนึ่งคน มีหลายคนเนี่ย they แปลว่าอะไร they แปลว่าเขาทั้งหลายใช่ไหม they ก็เนี่ยมีกี่คน one two three four ใช่ไหมสามคนนะข้างบนเนี่ยมีแค่คนเดียวทั้งนั้นเลย เป็นเอกพจน์นะ คนเดียวก็คือเป็นเอกพจน์ he กับ she เนี่ยใช้เอกพจน์ แต่ they เนี่ยใช้ they ก็คือมีหลายคนก็เป็นพหูพจน์นั่นเอง They play a board game. They play a board game. เขาทั้งหลายอะไร พวกเขาเล่นอะไร เล่นเกมกระดานใช่ไหมโอเค หน้า ยี่สิบเจ็ด นะ นักเรียนดูไม่ทันก็กดหยุดนะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จหมดแล้วทุกข้อ ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะ ฝึกอ่านนะ ฝึกอ่านเนี่ยครูอ่านเมื่อกี้ครูก็อ่านให้ฟังทุกข้อแล้วนะ แล้วก็พยายามเขียนให้เป็นไง เป็นตัวภาษาอังกฤษนะ ของใครที่เขียนมาไม่เรียบร้อยนะ ครูจะส่งกลับไปให้แก้นะครับ แก้ทุกคนนะ แล้วก็ไม่ต้องเร่งรีบเขียน เขียนให้มันเป็นไง ชัดเจนนะ เขียนให้มันชัดเจน แล้วก็มีช่องว่างด้วยนะ มีช่องว่าง พยายามเขียนนะ พยายามเขียนของ ถ้าใครที่ครูบอกว่าให้เขียนดินสอนะ ให้เขียนดินสอก็ให้นักเรียนก็เขียนดินสอมา เพื่อว่าอะไร เวลาแก้แล้วก็จะได้เป็นไง มันไม่สกปรก แล้วก็มันมันไม่ต้องใช้ลิควิดใช่ไหม แก้แล้วก็ไม่สกปรกด้วย โอเค วันนี้นะ A B C นี่ข้อดีใช่ไหมโอเคคำถามบอกว่าวันนี้มีการบ้านหน้าไหนบ้าง การบ้านมีหน้าไหนบ้างคำตอบก็มีหน้าเท่าไหร่ หน้า ยี่สิบหก ข้อ A ข้อ B ใช่ไหม แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ C กับข้อ D ทำได้ไหม ทำได้ดิ เพราะว่าครูเฉลยไปแล้วนะ นักเรียนก็เขียนหยุดหยุดวิดีโอแล้วก็เขียนลงไปให้ถูกต้องนะครับ A นะครับสำหรับวันนี้นะครับวิดีโอนะครับ จะ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ยี่สิบ กว่านาที ยี่สิบหก นาที ช่วงนี้ก็ยังเรียนออนไลน์อยู่นะครับ นักเรียนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้สำคัญมากนะครับ ยังมาโรงเรียนไม่ได้เลยก็ต้องเรียนออนไลน์กันต่อนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพ ล้างมือใช่ไหมล้างมือออกจากบ้านก็ต้องใส่แมสด้วยใช่ไหมวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูก็จบเนื้อหาไว้แค่นี้นะครับ นักเรียนมีข้อคำถามสงสัยตรงไหนก็ส่งไลน์มาถามที่ครูได้เลยนะครับ แล้วก็ทำงานเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมาที่ครูด้วยนะครับสำหรับนักเรียนที่ยังมีงานค้างต่างๆนะครับ ก็พยายามตามให้ไปดูในไหนครับ ไปดูในไลน์ใช่ไหมกลุ่มไลน์ในห้องเรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็พยายามทำนะครับ พยายามทำพยายามอ่านด้วยนะครับ ช่วงนี้เราไม่ได้มาโรงเรียน แต่ว่าเราก็สามารถเรียนได้ใช่ไหมครับ เรียนได้นะก็คือช่วงนี้ก็พยายามดูฝึกดูเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ see you again นะครับ see you again goodbye แล้วก็ see you again next time นะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ โอเค goodbye see you again next time.